นี่โอเคครับ
อ่ะ อืม
เนี่ยทำปาก
เราทำปากแงบแงบแงบนี่คือ
ยอม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ <laughs>
เขาไม่ทำอะไรกันนะพี่น้องกัน
อืม อันนั้นยังกินนมอยู่ครับพี่
ปีนึงครับ ไป
อ๋ออยากรู้อยากเล่น แต่อันนี้หวง
เราผูกม้านี่ต้องการระยะเชือกอย่าให้มันมาถึงกันได้ครับมันอย่าเปรียบเชือกกันฟันกันหลายเรื่องอันตราย
ครับ อืม อ๋ออันนี้อันนี้คือแงบแงบแงบคือสวัสดี อ๋ออ๋ออย่างนั้น ก็จะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อย่าทำนะอย่าทำนะ
อ่า อืม โอ้
ถ้าอยู่ด้วยกันอย่างนี้ได้ก็โอเคครับ
โอ้เข้าเข้ากันได้เข้ากันได้
ไอ้นี่มันยอมไงเจ้าอะไรอ่ะ
อืมโอเค
คือข้อดีคือไอ้นู้นมันไม่ไม่ควรวิ่งไล่ไง
ครับ
แต่ถึงวิ่งไล่ก็น่าจะไหวเข้าอย่างนี้โอเคครับ
อ่ะ เจ็บไหมนะ
ไม่อะโดนปลาย
อ่า เจอแล้วครับ มาแอบดูเด็กๆกัน มาแอบดูว่าเขาทำอะไรกัน นอนแบบนี้เลย น่ารักมากครับ นี่ไง สบายเลย สบายเลย ทำไมทำไมเป็นอย่างเงี้ย ลูกฮะ ดีกันแล้วเหรอ กระล็อกครับ กระล็อกกระที่ นอนเพราะ โดนเตะหรือเปล่าเนี่ย ล็อกเอ้ย ล็อก อืมล็อก ลุกลุกดิลุกดิลูก ลุกดิ ล็อกเอ้ย ล็อก เฮ้ย มันแปลกๆนะมึงเนี่ย อ่ะลุกลุกเออ ลุกลุกลุก ลุกดิไปไป เร็วเร็ว ลุกดิ ใช่ไหมน่ะ ลุกดิ เอาลุกลุก เร็วเร็ว มามา ทำไมนอนอย่างเงี้ยลุกฮะ ไปไป ลุกได้ไหมเนี่ย อ่าโอเค ไปลุกดิไปเร็วลุกไป ลุกลุกเร็ว มายังไงอ่ะทำไมนอนไม่ลุกเร็ว ลุกเร็ว เร็ว ไปเร็ว ลุกขึ้นเร็ว เร็ว ลุกเร็ว ไปมา เร็ว ลุกได้ไหม เร็ว ล็อก ลุก ลุกเดี๋ยวนี้เร็ว ลุกดิ ลุก ล็อก มา เร็ว ลุกเร็วเร็วเร็ว ลุกเร็วลุกขึ้น มาเร็วเร็วเร็ว ลุกไหมลุกไหม ไม่ลุกใช่ไหม เร็ว ลุก ลุกขึ้น ดีมากโอเค ดีกันแล้ว สบายเลย อืม ไม่ได้เป็นไรครับนอนเฉยๆครับ นอนด้วยกันโอเค